สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายนกับ Diamond Magic Tarot นะคะสำหรับการดูดวงนี้จะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน พศ 2564 ค่ะ เป็นการทำนายโดยการเปิดไพ่ Tarot นะคะ ซึ่งคำทำนายนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้ ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆ และคำทำนายนี้ขอให้เป็นแนวทางที่คุณจะนำไปใช้แก้ปัญหาได้ หรือว่าเตรียมตัวตั้งรับกับทุกๆสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็สามารถดูเป็นราศีได้เลยค่ะ สามารถที่จะดู2คลิปประกอบกันก็ได้นะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่แทนชาวราศี กรกฎทุกๆท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณน่ะ ตอนนี้คือคุณน่ะได้ไพ่9ถ้วยนะ ซึ่งไพ่9ถ้วยเนี่ยจริงๆมันหมายความว่าตัวคุณมีความสุข เรียกว่ามีความ สบายกายสบายใจในฐานะที่ตนทำอยู่ หรือว่าในสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ในสภาพบรรยากาศต่างๆรอบตัวของคุณ คุณรู้สึกว่าพึงพอใจแล้วแหละคุณรู้สึกอยู่ในสถานการณ์ที่โอเคละสำหรับเรานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยด้วยความที่มันเป็น9ถ้วย มันยังไม่ถึง10ถ้วยนะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันยังมีแบบอะไรบางอย่างที่มันยังติดในใจคุณน่ะ เหมือนตัวคุณเองยังรู้สึกว่าคุณยังขาดอะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆนะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกว่าเราจะต้องพยายามผลักดันตัวเองให้ฐานะมัน สูงขึ้นกว่านี้ หรือว่ามีความหวังที่มันสูงขึ้นนะคะ แล้วตรงเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นไพ่9ถ้วยมันยังไม่ถึง10เนาะ คุณเองก็ถือว่าตรงนี้ยังขาด คุณจะพยายามทำให้มัน คุณยังมีความหวังที่คุณจะทำให้มันเต็มให้ได้ ให้มันเต็ม10ให้ได้นะคะ ไพ่ตัวตนของคุณก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีความกระตือรือร้นนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน เรามาคุยเรื่องการงานกันเลยดีกว่า การงานช่วงนี้นะคะ จะมีสภาวะหงุดหงิดนะคะ เรียกว่าหงุดหงิดกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีความหงุดหงิดใจไม่สบายกายไม่สบายใจ เพื่อนร่วมงานอาจจะเรียกว่าเขาทำงานช้าทำงานไม่ดี หรือว่าทำงานออกมาไม่ถูกใจคุณ ด้วยความที่บางทีมันเป็นงานที่แบบต้องใช้รายละเอียด และตัวคุณเองเป็นคนละเอียด มีความกระตือรือร้น มีความว่องไว แล้วเขาอาจจะทำงานช้าไม่ได้ดั่งใจนะคะ ทำให้ตัวคุณเองเนี่ย ไม่ เรียกว่าหงุดหงิดอะหงุดหงิดกับเขามากๆอะไรประมาณนี้เดี๋ยวขอดูเพิ่มให้นิดนึง งานช่วงนี้มันจะเป็นงานที่เรียกว่างานยุ่งนะมีการที่ต้องติดต่อพูดจาประสานงานกันหรืออะไรแต่ว่าคนที่เขาทำงานกับคุณเนี่ยเหมือนเขาทำงานได้ไม่เต็มที่หรือว่าเขามีปัญหาหรือว่ามีการพูดคุยกันแล้วเกิดปากเสียงกันนะคะซึ่งตรงเนี้ยตัวคุณเองยังสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้นะเขา เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าเขาเหมือนกับ บางคนอาจจะไม่พอใจคุณหรือว่าบางคนลูกน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่เข้าใจแต่คุณเองอ่ะด้วยความที่คุณมีประสบการณ์ในการทำงานมีความเรียกว่าสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้คุณผ่านประสบการณ์มามากกว่าเขาหรือว่าใน การเป็นลูกน้องของคุณนะคะคุณมีประสบการณ์มากกว่าหัวหน้าก็ได้หัวหน้างานอาจจะเป็นหัวหน้างานใหม่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจพื้นฐานของงานหรืออะไรเงี้ยคุณจะสามารถอธิบายให้เขาฟังแล้วก็แก้ปัญหาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะคุณจะแก้ปัญหาออกมาได้นะคะมีการพูดคุยสื่อสารซึ่งตรงนี้การพูดคุยสื่อสารนะคะให้คุณตั้งสติ เอาปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นหรืออะไรเงี้ยค่ะแนะนำแนวทางตรงนี้คุณจะแก้ปัญหาตรงนี้ผ่านไปได้นะในเรื่องของสายงานหรือการงานนะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่ยังต้องแข่งขันในเรื่องของการงานนะแต่มันก็แก้ไขได้มันอาจจะอยู่ในสภาวะที่เบื่อหน่ายกับการทำงานเพราะว่ามันเป็นปัญหาเดิมๆหรือเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะต่อไปดูในเรื่องของธุรกิจ เรื่องธุรกิจช่วงนี้นะมันจะเป็นในเรื่องของคุณต้องแข่งขันกับการค้าขายหรือธุรกิจ นะคะเช่นเดียวกันค่ะคุณมีความมั่นคงนะคะในเรื่องธุรกิจเพียงแต่ช่วงนี้มันมีการค้าขายเขาบอกว่ามันมี เรียกว่าบางทีมันมีการแข่งขันที่แบบบางทีอ่ะการตั้งร้านหรือว่าการไปเจรจาธุรกิจมันอาจจะอยู่ในที่เดียวกันหรือในเป็นสินค้าชนิดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวคุณเองเนี่ยก็ เรียกว่ารู้สึกกังวลใจนิดนึงว่าเราจะแก้ปัญหายังไงบางทีร้านขายสินค้าเหมือนกันแล้วตั้งใกล้กันอยู่ดีๆก็ได้ล็อกใกล้กันได้มีร้านใหม่มาเปิดแล้วก็อยู่ใกล้กันอะไรประมาณนี้ค่ะตัวคุณเองก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วทำยังไงอย่างนี้อะไรเงี้ยคุณจะแก้ปัญหายังไงแต่สุดท้ายแล้วด้วยความที่ลูกค้าเนี่ยเขาเชื่อมั่นในสินค้าของคุณสินค้าของคุณหรือการบริการของคุณนะคะมันถูกใจลูกค้ามากกว่าตัวคุณเองก็จะขายได้นะคือยังขายได้ยังติดต่อประสานงานหรือยังทำธุรกิจออกมาเนี่ยคือมันยังออกมาในเป็นในรูปแบบที่เรียกว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะมันอาจจะมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนะแต่กำไรหรือว่าผลที่มันจะออกมาเนี่ยมันก็ยังออกมาให้คุณชื่นชมอยู่คุณยังมีความสุขกับมันคุณยังมีความมั่นคงกับการค้าขายหรือธุรกิจของคุณเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงแค่ช่วงรอยต่อค่ะที่เรียกว่าเหมือนบางคนด้วยความที่มันพ้นช่วงโควิดเนาะมันอาจจะมีการออกไปติดต่อประสานงานง่ายขึ้นต่างคนต่าง แย่งชิงกันนะคะ ตัวคุณเองจะได้ในส่วนงานหรือว่างานการติดต่อของคุณมันจะมีข่าวดีเข้ามาให้คุณชื่นใจแหละนะคะในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจค้าขายนะคะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของการเงิน การเงินเดือนนี้ มีเงินเข้ามานะมันจะมีเงินเข้ามาหรือว่าเงินที่เรียกว่าถ้าคุณมีการไปกู้หนี้ยืมสินมาหรือว่ามีการไปขอยืมเงินผู้ใหญ่หรือว่ามันจะมี มรดกตกทอดหรือการเงินมันจะเข้ามาอยู่แหละเงินที่เรียกว่าการไปติดต่อไว้มันจะได้รับการอนุมัติจะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแต่ว่ารายจ่ายของคุณอ่ะมันรออยู่นะ คือมันจะมีรายจ่ายเรียกว่ารายจ่ายรอนะคะอาจจะต้องช่วงนี้อาจจะต้องประนีประนอมไปก่อนบางคนอาจจะต้องขอไปผ่อนผันในเรื่องของ ปัญหาหนี้สินนะคะแต่มันก็ผ่านไปได้ตัวคุณเองรู้ว่ามันเกิดปัญหาจากอะไร บางคนน่ะเงินเข้ามาปุ๊บปรากฏว่าอาจจะเจ็บป่วยก็ได้นะด้วยความเครียดของคุณคุณไม่ดูแลตัวเองไม่พักผ่อนเกิดความเครียดมากคุณก็เลยรู้สึกว่าต้องเอาเงินไปจ่ายค่าการดูแลตัวเองหรือว่าไปจ่ายพวกค่ารักษาพยาบาลของ คนในบ้านก็ได้หรือจะเป็นการเรียกว่านำเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือคนก็ได้นะคะตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินที่คุณจะต้องบริหารให้ดีภายในเดือนนี้เดือนนี้ผ่านไปได้ค่ะเรื่องของการเงินไม่ถึงกับว่าติดขัดขนาดนั้นเพียงแต่เงินที่มันเข้ามาเนี่ยมันมีรายจ่ายที่รออยู่อะตัวคุณเองรู้ว่ามันคือรายจ่ายอะไรนะคุณรู้เพียงแต่คุณเองก็อยากเอาเงินตรงนี้ไปต่อทุนไปทำทุนในเดือนนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งนำเงินก้อนนี้ไปทำทุนนะคะให้แนะนำว่าเคลียร์รายจ่ายให้หมดก่อนนะคะแล้วเดือนหน้าเราค่อยเริ่มใหม่เพราะเดือนนี้ไพ่เตือนมาว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรทั้งสิ้นมีไพ่ดาบขึ้นมาไพ่ดาบจะหมายความว่าตัวคุณยังไม่ควรลงทุนนะคะนำเงินไปแก้ไขปัญหาให้เสร็จก่อนแล้วก็เดือนหน้าเงินเหลือเท่าไหร่หรือมีรายรับใหม่เข้ามาเราค่อยนำไปลงทุนจะดีกว่าเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นไปก่อนนะคะในเดือนนี้ ต่อไปเป็นในเรื่องของความรัก ความรักชาวราศีกรกฎนะคะเดือนนี้คนที่โสดนะความรักนะคะคนที่โสดความสัมพันธ์มันจะมาในรูปแบบเพื่อนอะหรือว่าตัวคุณเองให้เขาได้แค่เพื่อนหรือ อีกแบบนึงก็คือ มันมีการพูดคุยกันแล้วอะแต่ว่ามันยังแบบ ยังไม่เก็ตหรือยังไม่โดนใจหรือเขาคนนั้นยังไม่เคลียร์ตัวเองหรืออะไรทำให้ตัวคุณเองก็กับเขาเนี่ยต่างสานสัมพันธ์ในรูปแบบของเพื่อนไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอเปิดให้ในรูปแบบคนโสดนิดนึงนะ คือมันมีโอกาสเข้ามาเขาเองก็คือแบบอาจจะเข้ามาหรือตัวคุณเองอาจจะเข้าไปในชีวิตเขาแต่ด้วยความที่เขาหรือคุณเนี่ยมีปัญหาทำให้ต่างคนต่างต้องไปแก้ปัญหาตัวเองก่อนยังไม่พร้อมที่จะ มาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นแฟนหรือว่ามาทำ เรียกว่ายังไม่พร้อมที่จะสานสัมพันธ์ไปต่อ ต่างคนต่างมีภาระที่ต้องไปจัดการนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นในการพูดคุยกันในแบบเพื่อนนะคะ มีความสุขในรูปแบบเพื่อนกันไปคุยกันไป แล้วก็มีความสุขคุณหรือเขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีอารมณ์ดีนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคค่ะสำหรับในเรื่องความรักคนโสดนะก็ยังพัฒนาความสัมพันธ์ได้แค่เพื่อนไปก่อนนะคะ ในเดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ช่วงนี้เบื่อหน่ายในความรักนะ ออกแนวเหมือนเบื่อกับปัญหาเก่าๆนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะเหมือนตัวคุณเองกับเขาอ่ะรู้ว่ามันเกิด เพราะอะไรอะไรเงี้ยเหมือนต่างคนต่าง เหนื่อยต่างคนต่างรู้สึกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงแต่ตัวคุณเองรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยคือยังไงมันก็ยังอยู่ตรงนี้แหละเพียงแต่อาจจะมีคนเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคุณสองคนหรือมีคนเข้ามาจีบคุณแต่ตัวคุณเองก็ไม่เรียกว่าคุณหรือเขานะคือกลับกันก็ได้นะคะว่าเป็นไม่คุณก็เขาเนี่ย คือไม่คิดจะรับคนใหม่เข้ามาหรอกก็ยังเคลียร์ปัญหาเก่าๆที่เกิดขึ้นหรือว่าความเบื่อหน่ายมันก็เป็นแค่ช่วงนี้ที่เรียกว่าต่างคนต่างเบื่อต่างคนต่างไม่อยากยุ่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นในช่วงของตึงๆนะคะในเดือนนี้จะตึงไปก่อนนะในเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะแต่มันก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะเพราะมันไม่ใช่ไพ่ที่แบบร้ายแรงถึงขนาดที่ว่าจะเลิกกันแค่ว่ามันอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ตึงเครียดในเรื่องของความรักของคนมีคู่เท่านั้นเองนะคะต่อไปเป็นในเรื่องของการเรียนค่ะการเรียนเดือนนี้น่าห่วงนะมันจะมีสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นสำหรับคนที่เรียนอยู่นะคะบางคนเนี่ยอยู่ดีๆก็ได้ย้ายโรงเรียนอาจจะได้ย้ายด้วยเหตุผลที่ดีก็ได้นะไพ่ Tower ก็ไม่ใช่ว่าตัวคุณจะแบบ กระทันหันอะไรขนาดนั้นบางทีมันอาจจะเป็นในด้านดีว่าตัวคุณอาจจะสอบติดแล้วก็ต้องรีบไปเรียนที่ใหม่เลยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราเปิดเพิ่มให้ในเรื่องของคนที่เรียนเนาะก็ยังไม่ต้องเป็นกังวลนะเพราะว่า สถานการณ์มันเกิดขึ้นไม่คาดคิดแหละเราอาจจะมีการตกใจนิดนึงแต่เราก็จะแก้ปัญหาไปได้ค่ะเนี่ยค่ะมันเกิดความผิดพลาดอะไรสักอย่างทำให้เราต้องออกเดินทางไป เรียกว่าเดินทางไปแก้ปัญหาไพ่ Tower ออกมา2รอบเลยนะในเรื่องของการเรียนอาจจะได้ย้ายโรงเรียนหรือว่าได้ ปรับเปลี่ยนหรือบางคน ถ้าเกิดว่ามีความไม่ตั้งใจเรียนหรืออะไรมาเนี่ยคุณอาจจะโดนออกจากเรียนก็ได้นะเดือนนี้ให้คุณตั้งสติแล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากการเรียนบางคนถ้าคิดว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจเรียนมาค่ะแนะนำเดือนนี้พยายามที่จะอยู่ในกรอบให้มากที่สุดอย่าโดดเรียนอย่าอะไรนะแล้วตัวคุณเองก็จะแก้ปัญหาได้มัน ต่อให้คุณต้องย้ายโรงเรียนหรืออะไรมันก็จะเป็นอะไรที่ดีขึ้นคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเรียนบางทีย้ายไปแล้วมันก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นหรือบางทีย้ายไปแล้วเราเปลี่ยนคุณครูใหม่เปลี่ยนอาจารย์ใหม่หรือว่าเปลี่ยนการสอนแบบใหม่คุณมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะมันก็จะเป็นในเรื่องดีกับคุณเองเนาะต่อให้มันเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราตั้งสติแล้วเราก็เรียนรู้ไปกับมันนะคะเราหาวิธีแก้ไขปัญหาไว้มันก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านไปได้ทุกปัญหาสีกรกฎนะคะสำหรับเดือนนี้ก็ ถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ ขอให้คุณผ่านไปได้นะคะ จบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดปัญหาขึ้นแนะนำว่าให้คุณแก้ไขปัญหาด้วยสตินะคะ เดือนนี้คุณจะผ่านไปได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ